เร็ว
ได้หน่อยเดียวเองมันได้เลย เอาขนมนี่ออกไปช่วยกันสองมือปล่อยไม่เอา อ้าว อ้าวช่วยกันสองมือเอาออกให้ได้ ดึงขามา ออกยัง
ไม่อยากแล้ว
เอาทีละอันดิเอาตรงนี้ก่อน
อ่ะ เออ
เออเออได้ละได้ละเอาออกมาที่ยังไม่ได้เลย เออเก่งมากอีกข้างหนึ่ง หัวสองข้างสองข้างก็ได้ไม่ไหวอ่าอีกข้างหนึ่ง โอ้จะเก่งไว้วันนี้ถอดรองเท้าเองได้ไหมเอา ดึงถอด ออกยัง สองมือช่วยกันสิ เอาสองมือช่วยกันสิ เอามือนู้นมาช่วยด้วยจับสองมือจับสองมือเออนั่นแหละจับข้างบนจับข้างล่างแล้วก็ดึงออก เอาท่าไหนดูสิ เออเอาท่านั้นมั่ง ถ้านั่งดีกว่านะท่านี้ไม่ออกนั่งลง จับสองมือ จับเนี่ยข้างหลังเนี่ย ดึงออกมา เฮ้ย จับนี่ เออจับไว้จับไว้ตรงนี้ จับดิเอาออกให้ได้ ยังไงก็ออกให้ได้
อะไร
ไม่ออกมั่วๆออกเลย ออกให้ได้ เร็วสิ งอขามาอย่างนี้อ้าวเอามือที่ช่วยจับดึง จับนี้เอามาทางนี้ ดูสิ นี่จับแดงๆเออนะออกแล้วออกแล้วอย่าเพิ่งเอาขาออกไปเลยเอาไว้ตรงนี้อ้าว จับ มองดูนี่ก่อนงานยังไม่เสร็จไปดูที่อื่นนี่มองดูนี่ ดึงนี้ดึงมาทางนี้ ดึงขาไปทางโน้น เอาขาดึงไปทางนี้ อันนี้ดึงมาทางนี้ จับเนี่ยออกได้เห็นไหมเนี่ยแล้วเดินไปข้างหน้าเนี่ยดึงข้างหน้า อันนี้วางนี้ อย่างงอไปสิจับอันนี้จับนี้ จับดึงไปข้างหน้านั่น <laughs> เก่งไว้ออกแล้วโอ้โห เก่งนะเนี่ยเด็กวัดป่านี่เก่งโอ้โหถอดรองเท้าได้ด้วย เอาพอแล้วไว้ตรงนั้นแหละมาเอาขนมเนี่ยไป